บางครั้งบางคนคู่แข่งเยอะจริง แต่กลัว ยิ่งคนแห่กันมาทำตายแล้วฉันตายแน่เลย เจ๊งแน่เลย ลูกค้าหนีแน่เลย ลูกค้าฉันไปหมดแน่เลย เพราะอะไรมันมีความกลัวอยู่ในใจ คุณกลัวคู่แข่ง คุณกลัวแพ้ คุณกลัวไม่ชนะ คุณทำธุรกิจไม่สนุกหรอกอย่างนั้นนะสุดท้ายเดี๋ยวก็เจ๊งหรือไม่เจ๊งคุณก็ล้มเลิกเพราะคุณเบื่อ ถ้าเกิดคู่แข่งทางธุรกิจเยอะ ข้อแรกที่จำเป็นที่ต้องเปลี่ยนก่อนเลยคือเปลี่ยนความคิดของเราเอง บางครั้งบางคนคู่แข่งเยอะจริง แต่กลัว ยิ่งคนแห่กันมาทำตายแล้วฉันตายแน่เลย เจ๊งแน่เลย ลูกค้าหนีแน่เลย ลูกค้าฉันไปหมดแน่เลย เพราะอะไรมันมีความกลัวอยู่ในใจ คุณกลัวคู่แข่ง คุณกลัวแพ้ คุณกลัวไม่ชนะ คุณทำธุรกิจไม่สนุกหรอกอย่างนั้นนะสุดท้ายเดี๋ยวก็เจ๊งหรือไม่เจ๊งคุณก็ล้มเลิกเพราะคุณเบื่อ แต่ให้คุณคิดก่อนเลยว่าคู่แข่งเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยเขาไม่ใช่คู่แข่ง แต่เป็นคนที่เข้ามาทำให้ธุรกิจนั้นเติบโตเขาเรียกเป็นลมใต้ปีกสนับสนุนกัน ลองมองว่าถ้าเกิดธุรกิจเราทำแค่ไม่กี่คน โอเค อาจจะคู่แข่งน้อย ลูกค้าอาจจะมาหาคุณก็จริง แต่ธุรกิจนั้นจะไม่บูมแบบก้าวกระโดดเลย แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนแห่กันมาทำมันทำให้กระแสในวงการนั้นแบบโอ้โหมันตูมอ่ะคือคนก็แห่กันมาซื้อเหมือนกับอะไร เหมือนกับทอง สมมติเราเราบอกว่าเราจะซื้อทองคำ ถ้าแว็บแรกที่นึกถึงเลยคือเยาวราช เพราะอะไร เวลาที่เราไปตามเส้นเยาวราช ร้านทองเป็นร้อยร้อยล้าน ถามว่าไม่มีร้านไหนเจ๊งเลย บางร้านเปิดมาเป็นสิบปี บางร้านรุ่นสู่รุ่นเป็นร้อยปีก็มี ถามว่าทำไมเขาถึงโตเรื่อยๆ เพราะมันวงการนั้นเขาทำให้มันเป็นกระแสทำให้คนรู้ว่าถ้าซื้อทองคำต้องไปเส้นเยาวราช อันนี้ก็เหมือนกันการทำธุรกิจ ถ้าแต่ละคนเข้ามาและมาพัฒนามาทำให้ธุรกิจมันโตแน่นอนเอ่อเราจะได้ประโยชน์ไปด้วย ข้อที่สองก็คือถ้าเกิดว่าโอเคเราเริ่มเปลี่ยนความคิดแล้ว แล้วก็คิดอีกเรื่องนึงเลยคือ ลูกค้าเนี่ยเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าคู่แข่งเยอะหรือคู่แข่งน้อย แต่เขาสนใจเรื่องของความแตกต่าง ลองนึกภาพว่ามีคนทำธุรกิจแบบเดียวกับเราเยอะก็จริง แต่ถ้าเกิดเราโดดเด่นขึ้นมาล่ะ ถ้าเกิดเราแตกต่างเรามีอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่น ลองนึกภาพว่าสนามหญ้าทั้งสนามมีวัวอยู่หนึ่งร้อยตัว แต่มีวัวตัวหนึ่งเนี่ยที่มันโดดเด่นคือวัวตัวสีม่วง วัวตัวอื่นเนี่ยขาวดำหมด แต่วัวตัวนี้กระโดดขึ้นมาคือวัวตัวสีม่วง คนก็จะจับตา คนจะโดดเด่น คนจะแห่กันไปซื้อ เราต้องสร้าง character ลองมองว่าจุดเด่นข้อแตกต่างของเราคืออะไร ลองมองให้ออกว่าเฮ้ยธุรกิจที่เราทำอยู่เนี้ยที่คนทำกันอยู่ในทั่วไปเขาทำอะไรกัน และเราจะแตกต่างได้ยังไง เราจะโดดเด่นได้ยังไง เราจะสร้าง character ตัวเราเองขึ้นมา ได้ยังไง ข้อที่สามก็คือคนที่ตัดสินได้ว่าจะชนะหรือแพ้หรือธุรกิจจะอยู่ไป คือลูกค้า คุณต้องโฟกัสกับลูกค้าเป็นพิเศษไม่ต้องไปสนใจหรอกคู่แข่งเยอะคู่แข่งน้อยแต่สนใจกับลูกค้าให้มากๆ มองให้ลูกค้าได้ประโยชน์อย่างสูงที่สุด ให้ลูกค้าได้สิ่งดีๆที่สุด ให้ลูกค้าได้สินค้าได้บริการได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีที่สุด ถ้าคุณทำแบบนี้ได้เมื่อไหร่ ลูกค้าเขาจะสนับสนุนคุณ ธุรกิจคุณก็จะเติบโตแบบยั่งยืน เพราะฉะนั้นสรุปก็คือไม่ต้องสนใจเลยคู่แข่งเยอะคู่แข่งน้อย แต่ให้สนใจไปที่ลูกค้า ให้ลูกค้าได้ประโยชน์อย่างสูงที่สุด และธุรกิจของคุณจะเติบโตแบบระยะยาว